มาดูดวงกันครับใครที่มีเส้นวาสนาแบบนี้เรียกว่าเส้นวาสนาพึ่งลำแข้งของตัวเองชีวิตนี้ไม่ต้องหวังครับว่าจะมีป๋ามาเลี้ยงมีเสี่ยมาเลี้ยงมาได้แฟนร่ำรวยเป็นเศรษฐี อันนี้คือต้องบอกว่าเราเองเนี่ยจะต้องดิ้นรนฝ่าฟันเองนะครับแต่ในที่นี้ยกมาแค่บางเส้นนะครับ แต่เวลาเราดูลายมือจริงๆต้องมาดูเส้นลายมืออื่นๆประกอบด้วยทีนี้อ่าเรามาดูภาพกันนะครับภาพที่หนึ่งนะครับ ภาพนี้เราจะเห็นว่าเครื่องอ่าเส้นหมายเลขหนึ่งกับเส้นหมายเลขสองเนี่ยที่อาจารย์วาดไว้เนี่ยมันจะมีจุดจุดก็คือว่าวิ่งไม่ทะลุเส้นสมองนะครับแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือต้องฝ่าฟันด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ทำมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะชีวิตลำบากยากเข็ญมากเลยนะเพราะว่าเส้นลายมือเนี่ยผ่านที่เราลำบากต่อมาแบบที่สองเนี่ยก็คือมันจะมีวงกลมเล็กๆตรงนี้แล้วก็มีเส้นวิ่งมาชนนะครับเขาเรียกว่าวาสนาผิดพลาดจะต้องเจ๊งใหญ่ๆมาก่อนขาดทุนใหญ่ๆถูกโกงใหญ่ๆมาก่อนความจริงคือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเนี่ยมีโอกาสที่จะลำบากมาตั้งแต่อายุน้อยแล้วก็ถูกโกงถูก ทำให้ขาดทุน เสียหายนะเป็นแผลบาดเจ็บในใจ นะครั้งใหญ่ๆมาแล้วหลังจากอายุสามสิบไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแบบทำอะไรก็จะเริ่มเป็นผลมากขึ้นเริ่มเหมือนติดจรวดมากขึ้นในช่วงวัยต้นของชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับว่า มัน มันต้องพายเรือเองอะเนาะพายเองบุกเองฝ่าเองไม่มีลมมาช่วยเลยมีมีมีผ้าใบก็ผ้าใบไม่ได้ช่วยพอพ้นอายุสามสิบไปแล้วผ้าใบถึงได้ทำงานบ้างแต่ก็ยังลำบากอยู่ดีนะต่อมาคนที่มีเส้นแบบเลขสามนะที่อาจารย์วาดไว้นี้นะเส้นแบบเลขสามเนี่ย คนคนนี้นะครับก็คือ ฝ่าฟันเหมือนกันนะครับฝ่าฟันทำเองเริ่มต้นเองเหมือนกันต่อให้ที่บ้านมีทุนมีอะไรอาจจะแทบจะไม่ได้ใช้ทุนที่บ้านเลย แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะก็เหมือนกับว่าทำมาแล้วสักพักหนึ่งมันจะอยู่ตัวนะทำมาตั้งแต่อายุน้อยพออายุตั้งแต่สามสิบเป็นต้นไปก็จะเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นการเงินการทองคล่องตัวไม่ต้องดิ้นรนบางคนนี่เป็น passive income เลยบางคนคือรายได้มันคงที่เลยนะหรือว่าสบายๆเก็บกินสบายๆหรือมีลูกน้องมีบริวาร อันนั้นก็คือไปได้แต่อันนี้ต้องวงเล็บต้องไปดูเส้นอื่นประกอบด้วย ต่อมา อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่สี่นะประเภทที่สี่ก็คือมีเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นสมองในเส้นสมองที่อาจารย์วาดไว้เนาะเรียกมีเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นสมองคนที่มีเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นสมองเนี่ยนะแบบที่สี่ตรงนี้อาจารย์ นี่ขึ้นอย่างนี้นะอันนี้คือเส้นสมองนะมีเส้นวาสนาขึ้นจากเส้นสมองของว่า อ่า คุณเนี่ย จะต้องทำอะไรก็ต้องด้วยสติปัญญาของตัวเองเป็นคนที่มีหัวคิดพลิกแพลงเห็นเห็นอันนั้นอยากทำอันนี้เราสามารถต่อให้เราไม่เคยไปคุยไม่เคยไปเรียนไม่เคยไปทำเราจะก๊อปปี้ได้นะแล้วก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบเอาการเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดี ก็จะมีแต่คนเอาปัญหามาให้โยนให้กับคุณให้ให้คุณทำนะครับแต่ว่าถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าคุณจะรอดได้ด้วยตัวคุณเองนะครับนี่คือวาสนาแบบที่สี่ต่อมาวาสนาแบบที่ห้านะครับก็คือวาสนามาจากส้นมือเลยตั้งตรงนะครับ ยาวไปถึง ยาวไปถึงเลขสี่ก็ได้ยาวไปถึงเลขห้าก็ได้ ตรงนี้ต้องบอกว่า ชีวิตนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันสร้างตัวไปจนถึงอายุเจ็ดสิบนะหมายถึงว่าถ้าขึ้นถ้าถ้ามาอย่างนี้นะถึงสุดสุดตรงนี้เขาเรียกเจ็ดสิบนะแต่ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปในบางคนถ้ามียังมีอายุอยู่ถึงเก้าสิบอะไรก็อาจจะไปถึงเก้าสิบ นะหมายถึงว่ายังต้องต่อสู้ทำงานฝ่าฟันไปในที่นี้อาจจะไม่ได้พูดถึงรวยหรือไม่รวยแต่บอกว่ามันจะบอกว่าเหนื่อยต้องดิ้นรนฝ่าฟันนะทำงาน unlimit เลยแล้วบางคนมันเหมือนเป็นกรรมอ่ะวันไหนไม่ทันไม่ได้ทำงานหงุดหงิด นะ ลองดูครับว่าคุณมีเส้นวาสนาแบบนี้หรือไม่ถ้าเป็นแบบนี้เรามาคอมเมนต์หน่อยครับว่า อาจารย์เป็นจริงครับเนาะ ปรึกษากันนะหรือใครอยากจะดูดวงปรึกษากันนะครับยินดีคำแนะนำสุดท้ายนี้อวยพรนะครับให้คุณประสบความสุขความเจริญนะอยากดูดวงอยากสักยันต์ปรึกษากันครับจิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์ อวยพรนะครับสวัสดีครับ